สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานของสถาบันการศึกษาแห่งชาติสิงคโปร์ที่ฝึกอบรมและเน้นพัฒนาอาชีพครูให้มีความรู้และทราบวิธีการสอนให้ได้ผลดีเพราะว่าครูเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การศึกษาสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย
ช่วงบ่ายวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันการศึกษาแห่งชาติสิงคโปร์ ตั้งเมื่อปี 2534 ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนานยาง เป็นสถาบันฝึกอบรมครู เน้นพัฒนาอาชีพครูให้มีความรู้ และทราบวิธีการสอนให้ได้ผลดีสถาบันแห่งนี้ฝึกครูจำนวน 33,000 คนแล้ว ครูที่เรียนหรืออบรมที่สถาบันจะได้รับทุนการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับเงินเดือนระหว่างการศึกษาด้วย และต้องกลับมาฝึกอบรมเสริมเป็นระยะระยะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรเรื่องการเรียนการสอนในคริสตศตวรรษที่ 21 ซึ่งใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาทำให้การเรียนการสอนได้ทั้งในบ้าน ร้านกาแฟหรือสถานที่อื่น ผ่านทางเครื่องมือสื่อสาร คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ โทรคมนาคม การศึกษาที่จำลองสถานการณ์จริง ห้องเรียนในอนาคต เป็นการศึกษาไปมาระหว่างประเทศ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผู้สอนมีทั้งครู หรือสามารถติดต่อผู้เชี่ยวชาญให้เข้ามาในระบบสื่อสารได้ การศึกษาอย่างร่วมมือกันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เคยมีพระราชดำริว่า การส่งเสริมด้วยการแข่งขันนั้นก็ดี แต่ถ้าได้ร่วมมือกันศึกษาก็จะดียิ่งขึ้นการที่ทรงพระราชดำรินี้นานมาแล้ว ยังไม่มีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่จะเอื้ออำนวยให้เกิดขึ้นได้ บัดนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ทรงยินดีและมีพระราชดำริว่าจะอำนวยประโยชน์ด้านการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงฟังบรรยายสรุปเรื่องพัฒนาการหลักสูตรการศึกษาของสิงคโปร์เริ่มต้นตั้งแต่คริสตศักราช 1959 จนปัจจุบันระหว่างคริสตศักราช 1959 ถึง 1978 เป็นระยะตั้งต้น พยายามให้เกิดการศึกษาที่เป็นระบบ ต้องใช้ตำราของต่างประเทศ ครูอาจารย์ไม่พอ การศึกษายังไม่ทั่วถึง ระยะที่ 2 คริสตศักราช 1979 ถึง 1996 สามารถตั้งระบบการศึกษาของตนเองได้ มีตำรา แต่นักเรียนที่ตกออกไปยังมีมาก ไม่ศึกษาต่อในระดับสูง ระยะที่ 3 ปีคริสตศักราช 1997 ถึง 2011 เริ่มเป็นสังคมแบบวิทยาการ มีการค้นคว้าวิจัยเน้นวิชาการและปฏิบัติ ทั้งแนวกว้างและแนวตั้งระยะที่ 4 เริ่มคริสตศักราช 2012 เน้นคุณค่าความเป็นมนุษย์ มองนักเรียนว่าควรจะต้องสำเร็จการศึกษา เป็นมนุษย์ที่ดีงาม มีความรู้ช่วยให้สังคมดีขึ้น สามารถคิดค้นสิ่งใหม่ๆได้ ดำรงตนอยู่ในสังคมปัจจุบันและสร้างอนาคตที่ดีได้ จุดมุ่งหมายรวมคือปรับปรุงคุณภาพนักเรียนให้มีทักษะสูง มีค่านิยมที่ดีงาม มีนิสัยดีสิงคโปร์ถือเรื่องการศึกษาเป็นสำคัญ การสร้างหลักสูตรต้องดูความจำเป็น ความต้องการของสังคม เมื่อสำรวจวิจัยแล้วจึงไปร่างหลักสูตรที่เป็นหลักทางวิชาการ คือภาษา มนุษยศาสตร์ ศิลปะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หลักสูตรทางทักษะวิชาการ คือการฝึกให้ทำโครงการวิจัยทักษะการดำรงชีวิต ให้สามารถประยุกต์หลักทางวิชาการใช้ได้ ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาแห่งชาติกราบบังคมทูลเรื่องโปรแกรมการสร้างครู ชี้ให้เห็นว่าครูเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการศึกษา รัฐบาลสิงคโปร์ลงทุนเรื่องนี้มาก ทั้งด้านกายภาพ วิชาการ กระทรวงศึกษาธิการกับสถาบันร่วมกันคัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นครู แล้วนำมาเข้าโปรแกรมฝึกฝนครู เพราะฉะนั้นครูทุกคนมีงานทำไม่ใช่สำเร็จแล้วจึงสมัครงานผู้จะมาเป็นครูส่วนใหญ่ต้องจบปริญญาตรีสาขาใดสาขาหนึ่ง เมื่อผ่านการคัดเลือกจึงมาเรียนวิธีการเรียนการสอน 2 ปี กรณีที่สอบผ่านวิชาการขั้นสูงแต่ยังไม่มีปริญญาตรีต้องเข้าหลักสูตร 4 ปี 2 ปีแรกเรียนวิชาการโดยตรง อีก 2 ปีเรียนวิชาครู ผู้ที่ผ่านการสอนวิชาการขั้นสูงแต่เกือบได้และต้องการเป็นครู มีหลักสูตร 2 ปี แต่เป็นครูได้เฉพาะชั้นประถมศึกษาเท่านั้น โปรแกรมการฝึกหัดครูนี้เน้นเรื่องความเข้มแข็งทางวิชาการมากที่สุด วิธีการสอนเป็นเรื่องสำคัญที่ 2 โปรแกรมนี้ใช้ฝึกทำให้ผู้จะเป็นครูรู้ว่าทำอย่างไรให้นักเรียนที่ต่างกันเรียนรู้วิชาต่างๆได้ และต้องให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้วย เน้นฝึกทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ต้องฝึกสอน 30% มีครูอาวุโสเป็นที่ปรึกษา และประเมินผลเป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์ทั้งคุณค่า คุณธรรมของความเป็นครู วิชาความรู้และทักษะสอนให้เด็กเคารพความแตกต่างและยอมรับต่อความคิดและความแตกต่างได้ ต้องรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก เมื่อทำอะไรก็จะกระทบถึงผู้อื่น การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถาบันการศึกษาแห่งชาติสิงคโปร์นี้ทำให้เห็นว่าครูเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การศึกษาสำเร็จตามจุดมุ่งหมายและนโยบายที่วางไว้ ครูจะต้องหมั่นพัฒนาความรู้ให้รู้ลึกรู้จริง รู้จักการสอนหนังสือหรืออธิบาย ประยุกต์ทฤษฎีสอนให้เด็กเข้าใจได้ง่าย ที่สำคัญครูจะต้องเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถเรียนหนังสือได้ รวมทั้งบรรยากาศห้องเรียนต้องน่าเรียนมีสีสันเพื่อให้นักเรียนไม่เบื่อ ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองของทำเนียบเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางจีนแชรองตง บรรณาธิการข่าวภาคภาษาอังกฤษ Channel News Asia กราบบังคมทูลสัมภาษณ์เกี่ยวกับนายลีกวนยู รัฐบุรุษสิงคโปร์ ในโอกาสจะมีอายุ 90 ปี ในวันที่ 16 กันยายน 2556 รัฐบาลสิงคโปร์จะทำสารคดีพิเศษเพื่อออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง Channel News Asia เพื่อเฉลิมฉลองบทบาทของนายลี ผ่านมุมมองของผู้นำและบุคคลสำคัญทั่วโลก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานสัมภาษณ์ว่านายลีเป็นผู้นำที่ดี พัฒนาให้สิงคโปร์เจริญก้าวหน้า ปลอดภัย สะอาด ส่งพบนายลีหลายครั้ง โดยมากเป็นการสวนพระองค์ ทุกครั้งนายลีได้กราบบังคมทูลเรื่องที่เป็นประโยชน์ เช่น สถานการณ์ของโลก ให้แนวคิดเป็นเหมือนครูสอน แนะนำสิ่งที่มีประโยชน์และแสดงความเป็นมิตรต่อประชาชนและประเทศไทยตลอดเวลา ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ไทยได้ตัวอย่างจากสถาบันการศึกษาต่างๆที่นายลีกวนยูตั้งขึ้น ได้มาฝึกงานและใช้เป็นแบบสร้างสถาบันการศึกษาในประเทศไทย การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆ อันเนื่องด้วยการศึกษาของสิงคโปร์ เห็นว่านโยบายการศึกษาของสิงคโปร์ครอบคลุมทุกด้าน มีการค้นคว้าพัฒนาหลักสูตรให้ครอบคลุมทุกคน ทุกประเภท เข้ากับตลาดและสังคม ใช้การวิจัยและใช้เวลาในการสร้างหลักสูตร มีจุดมุ่งหมายแน่นอน ด้านการพัฒนาบุคลากรทำอย่างต่อเนื่อง มีนโยบายแน่ชัด เน้นเนื้อหาเป็นหลัก ไม่มีอคติ ใช้สถิติและการวิจัยให้เป็นประโยชน์ ไม่ปล่อยให้สถิติมาเป็นตัวกำกับ หรือดูเพียงรายงานกระดาษ แต่ดูตามความเป็นจริง ด้านนักเรียนนักศึกษาพยายามให้การศึกษาอย่างทั่วถึงเหมาะแก่ความสามารถ ด้านกายภาพมีการวิจัยว่าห้องเรียนที่เหมาะสม มีการลงทุนเครื่องมือ สร้างสถานที่อำนวยความสะดวกด้านการศึกษาทำให้สิงคโปร์ประสบความสำเร็จ เป็นผลให้ประเทศเจริญก้าวหน้ามั่นคงในปัจจุบัน ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมฟูลเลอร์ตันเบย์นายเตียวชีเฮียน รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสาธารณรัฐสิงคโปร์ ถวายพระกระยาหารค่ำ เวลา 21 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณทำเนียบเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมารุตจิตปฏิมา เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
วันนี้เวลา 19:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 408 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติชางงีสาธารณรัฐสิงคโปร์ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ซึ่งข่าวพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐสิงคโปร์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอต่อในวันพรุ่งนี้ วันนี้เวลา 12:05 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์สุพัฒน์วานิชการเลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำศาสตราจารย์นายแพทย์นอร์แมนซาทอเรียสผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2547 สาขาการแพทย์เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประเทศไทย ในการนี้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยการนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา และเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐมาลดีฟตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาลดีฟระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2556 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดทอดพระเนตรกิจการและสถานที่สำคัญทางศาสนาโบราณคดีศิลปวัฒนธรรมอาทิพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์และศาสนสถานต่างๆนอกจากนี้จะทรงพบกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาในวันที่ 20 สิงหาคม 2556 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐมาลดีฟสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงพบกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาลดีฟในวันที่ 22 สิงหาคม 2556 โอกาสนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมาลดีฟด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 307 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2556 เวลา 22:25 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ PG 712 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2556 เวลา 23:55 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 17 สิงหาคม 2556 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ